ผู้อยู่ข้างกลางเงี้ยตึกสุดเลยครับพี่น้องครับพี่น้องลุ้นเป็นกำลังใจช่วยกันครับเฮาสิสามารถเอาปลาใหญ่ขึ้นได้บ่ครับทีมงานน้ำลึกนี่ไปเบิ่งครับมันสิมีปลาบ่ปีนขึ้นเฮาสิเห็นปลาตัว นี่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 ปลาคอปลาคอติงหัวนี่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  นี่มาแล้วตัวนี้โอ้โหครับพี่น้องครับตัวแรกของเฮาครับ โอ้ โหไปเดี๋ยวตัวโอ้สองตัวเลยตัวนี้ สองอู้สามพี่
หนึ่งสองสาม
เออครับพี่น้องมีแต่ปลาเลยครับพี่น้องนี่เออครับพี่น้องครับ นี่ สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนนะครับปกติเช่นเคยนะครับในสองหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
มื้อนี้มาเรียนหมองป้าใหญ่ที่เฮาเคยได้กันสิบโลมื้อนั้น
ป้าใหญ่น้ำบักจับน้ำ
เออน้ำนำ
กันบ่มีน้ำแน่เลยบ่เป็นมวลมวล
<laughs> มื้อนี้ต้องถึงน้ำปักแน่นอนครับพี่น้องครับมื้อนี้
ฝนมาหลอกหวย
ฝนตอนนี้ฝนกำลังมาครับพี่น้องเด้อมันมันลิ่นแล้วล่ะ
ฝนก็สิตกตัวฝน
มันลิ่นแล้วไอ้ที่พี่น้องเห็นคือสายฝนมันลงแล้ว
มา มาฮอนหวยแล้วก็ฝนก็สิตก
<laughs> ไปครับพี่น้องฮะ จำกันได้บ่ครับพี่น้องครับไม้นี่ครับไอ้ที่เฮาเคยได้ปลารุ่นสิบโลขึ้นนะครับอ่าไอ้ที่เฮาได้กันเมื่อนั้นได้สามโตครับเป็นปลายี่สกโจยังไงเลย พี่น้องขอมาหลายบอกว่าไปได้หาเหรียญมองป้าใหญ่ให้เบิ่งเนี่ยพุ่นนะเออมาหาเหรียญมองป้าใหญ่ให้เบิ่งมื้อนี้มีโอกาสได้มาเหรียญมองป้าใหญ่ครับพี่น้องครับแต่มันสิคือมือมือนั่นบ่เท่านั้นแหละ
มันคือมือนั้นบ่
<laughs> สิมันคือมื้อนั้นบ่เดี๋ยวพี่น้องรอเบิ่งครับ แต่ว่าครับมื้อนี้เฮามาเหรียญว่างป้าใหญ่เฮาสิพอป้าใหญ่ๆบ่ครับ ต้องรอลุ้นเป็นกำลังใจสักกันเลยครับมาหม่องนี้บ่เคยบ่เคยผ่านนะ <laughs> โดนๆเข้ามาจอบเทื่อนึง
นึกไว้ว่าถ้าคุณอะไรเนี่ยเขาได้จอดบ้านนี่เนี่ยมันตอด
ด่านอันนี้ด่านปิดครับ ด่านปิดเท่าครับนี่ใส่อันแดงตาตีแล้ว คลองที่นี่
ปล่อยลูกปล่อยลูกเฮ้ย
ขึ้นไป
ปล่อยลูก
เอาเหียใส่เลยดีป่ะน่ะ
นี่ให้ล่ะลูกขึ้นบนมาของยัง
น้ำบ่เลิกแห้งมาเลยครับพี่น้องครับมุดถึงแน่นอน
พี่น้าของว่าลูกคือประมาณ
เด็กเด้ใครจะหูเนาะ มันก็ดึงไปตี
เปิ่นจอนแคบเข้ามาแห้งด้วยครับด้วยพี่น้องเด้อ หากลากหญ้าออกแล้วก็จอนเข้าไปจด บอกว่าไก่เติบแล้วไก่สิเบิดเหรอ มีเสียงป้ายใหญ่สวบกับเทื่อนึงอยู่ หมูเป็นป้ายหยัง
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวได้ไว้ให้ข่าวได้
เออ แต่ก็ยังอยู่ดอกครับบ่ทันมีท่าที่ว่าสิออกดอก
เอาสุกเออ
เห็นว่าเฮาเลยต้องมาเฮ็ดตีนเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดด่างเฮ็ดหยังกันใหม่เฮ็ดดีๆไป
หลังจากหันชั่วโมงหนึ่งยังบ่ทันเห็นจอบ
บ่ทันเห็นกลับอยู่เสียงสวบกับ
เสียงสวบบอกคือเดียว
สันนิษฐานว่าเป็นปลาคอปลาโดสันครับพี่น้องครับบอกปลามันสวบ
มันจะจอดได้จอด ไปบัวเฮ็ดหรอก
ตอนนี้จอนมาแคบเลยเด้อแคบเติมมันอู้ต่อ
มันจอด้านข่อยบ่ถนัดเลย ต่อหลาย
อันนี้เพิ่นคุมเอาป้าครับ นั่นป้าสูดออกแล้ว อุ้ยเห็นส้นส้นมาส้นมาปังใหญ่นึงต้องส้นส้นอยู่ว่า นี่มาแล้วตัวนี้โอ้โหครับพี่น้องครับต้นแรกของเขาครับ โอ้ยมาทันพอดี โอเค
เปิดเปิดให้เราเลย
เปิดเปิดกระซังเลยเขาได้อยู่
มันดอกคอไงมึง
ว่าโอนมาใส่ปลาตะเพียนกับปลาเทียนอยู่
ตลอดบุญน้ำบุญไหลเลยเนาะ เอิ้นเอาไปนั่น
มุดน้ำจนได้
แล้วก็ปลาคอใหญ่อยู่หมองนี้ครับพี่น้องครับปลาคอใหญ่
บ่ได้มันหรอกถามว่า
ปลาคอใหญ่จะเอาหยากอยู่ว่ามันเป็นปลาดุ
นั่น
เดี๋ยว
อันปลาตะเพียนว่าส้นตั้งแต่แรกๆซะ แต่โอนแต่โอนยางมาเมื่อกี้ก็ยังส้นอยู่เด้อ ส้นอีกตัวหนึ่งใหญ่ๆปลาตะเพียนอยู่เด้อ
ข้างหลังตัวข้างหลังโต
โอนบ่อยากสิปิดกล่องเลยครับพี่น้อง
เปิดเปิดไปเปิดไปเลย
ซอสเด็ดเออซอสเด็ดช่วงนี้มันสีลายครับพี่น้องครับเพราะมันแคบ
น้ำมัน
มันแคบ
ตัวอยู่ซื้อตัวอยู่เออตัวอยู่ตัวตัวเทให้เขาต้องเปิดกล้องไว้ตลอด
ดัก ดักเอา ดักเอา
เออเปิดกล้องไว้เลยเจ้า
มีแต่สัตว์ดีๆเลยครับพี่น้องครับตัวนี้
นี่เป็นปฏิหาหัวไปเลย
ฝนกัดสิตกครับพี่น้อง
ขี่หลังเลย
ขี่หลังเลยบ่
ท่านนั่นดึกสุดแล้ว
ขี่หลังว่าเดียว
เจ้าไม่แล้วจะเอาขามาทำก่อนเฮีย
เรียกไก่เรียกหัว
ผู้อยู่ข้างๆเงี้ยถึกสุดแล้วครับพี่น้องครับ
ว่าที่หาเดียวจ้ะ
มื้อนี้เฮามี
ทั้งคุณเนาะ
เฮามีสิทธิ์ได้รุ่นใส่งามๆอยู่เด้อครับเด้อ
มันอยู่ใกล้พูดบ่ได้ว่าไปใกล้รอขาน่ะ
เฮามีสิทธิ์ได้รุ่นใส่งามๆอยู่ ไหนเพิ่นปีงเหรอ ไหนเบิ่งครับมันสิมีปลาบ่ ปีนขึ้นเฮาสิเห็นปลาตัว พวกปลาไทยปลาหยังสิมักดุด นี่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 ปลาคอปลาคอตีหัวนี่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 ตีโอ้
น้องเขา
บ่ทันออกบ่ทันออก
สวนตั้งแต่สวนตั้งแต่
แม่นแม่นบ่นี่นี่นี่ตีหัวอะไรนี่เดี๋ยวนะ
มันสิแขนตู้
นี่นี่ตีลงก่อนนี่เออตีลง เออ เดี๋ยวว่าก่อนบ่จะถือบ่
ป่าตัวใหญ่
งูรู้เนาะ
คอปะคอไปแล้วมั้ง
โอ้สิ
มันบ่ทันสอดเด้ โอ้นบ่สอด เห็นบ่ครับคันปีนปึ๊บมันสิพอป้าโลเห็นบ่
สอดอยู่ บางบาง
บ่มันดึกๆๆอยู่นี่เด้
จับไป
มันโอนบ่สอด เอามือลัดไว้อยู่เด้ ปะคอเด้นี่
ดูลงไปได้เลยละทั้งมัน
เดี๋ยวขันดีๆก่อน
ที่เลยละ
ว่าแต่เป็นหัวปะคอ
เดี๋ยวพอปีนได้สิหนึ่งจะปีนจะสายเขาจะเหลือก็จะค่อยปีน
ป้า บ้านหลายครับพี่น้องกันดุดดูจังซี่แสดงว่าป้าหลายครับ เหลืออีสองก่อนครับก้อนนี้แล้วก็ก้อนนี้เฮาก็สิได้ เห็นชัดเจนเลยบัดนี้
ด่างก็ไม่อีก
ว่าเฮามีปลาหลายปานใด
บ่ต้อง
มาเบิ่งคนปีนครับ
ปีนมันก็ปีนไม่พ้นนะ
มาเบิ่งครับว่าสิมีปลาหยังในก้อนนี้ ต้องให้มันลอยๆขึ้นจักหน่อยนึง จังเฮาจังสิ
พูดมันไม่ดีนะแล้วอยู่ในร่างพูดเนี่ยป้า ป้ากาหน่อย
ไอ้มันปิดเป็นสิบ่นี่
พูดมันดีนะพูดมันใกล้พูด
คือแคบแท้นี่ ก้อนนี่ คือเป็นก้อนใหญ่ๆอยู่ นั่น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 เออครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอง โอ้โอ้ใหญ่พุ่นเนาะ
ถอยด้านก็ไปยังที่นี่พ่อก็ไปที่นี่ถอยด้านก็ไปยัง
โอ้ใหญ่พุ่นครับพี่น้องครับ
เบิ่แล้วเว้ยนะ
ตัวนึงละ
เท่านี้เอาเบิ่แล้ว
ฮะ
บ่
ไอ้อีกตัวหนึ่งบ่
เข้ามาเข้ามา
ปลามีอีกตัวหนึ่งครับ
ยัดตัวนี้มันนี่อันตัวนี้
เป็นปลาไทยบ่อู้
ยังหันไป
<laughs> ทำมากันสองคนเลยทีวันนี้
มือหัวดอก
เห็นไหมครับพี่น้องกระสั่งเด้อกระสั่ง
เดี๋ยวก่อน
ทิมทีมมาเลยกระสั่งอู้บ่บ่ที่เราที่น้อง
ดิ่งยุ่งมัน
บ่มีมือถือครับพี่น้องครับ
นี่นี่
มึงหยุดฮะ อันนี้ปากกา
เอาเอาเอาหลักมาใส่
เออเป็นปากกา
เขาเขามี
พี่น้องพยายามแนมดีๆครับปานบ่อนเซลเลย
มีพัดไว้อยู่
พ่อคอนเสิร์ตก่อนเด้อ
แต่ตัวใหญ่บุ๋งว่าสิไปถึงไสละ
เอาหลักมาใส่
มาแล้ว
ให้ก็ช่าง
นี่กระสั่งนี่
เจ๊ขาของเราจังเนาะ
เอา
เออ
หลักหลักมันจอง
ปลาใหญ่เฮาน่าจะอยู่ในในในด่างด้วยครับเด้อ
เอาด่างเอาด่างเขาซะ
เฮามีสิทธิ์ได้ลุ้นอยู่ครับพี่น้องครับ
เอาด่างเขาซะ
มาเตะบนสอนสองแผ่นแล้วบ่
เดี๋ยว
นั่นในสอนสองแผ่นยัง
ไอ้โอ้อันเฮ
บ่ เฮ่เฮ่นะแม่
ขอแล้วสองแผ่นสองแผ่น
บ่ โอเค
อืมโอ้ย
เฮ่ได้ใส่สองแผ่นนะครับพี่น้อง
โอ้ย
ขาดแนวแนวสิขาด
อย่างมาเพี้ยอยู่หน่อยก็มาเพี้ยอยู่ ต้องเอาขี่หลังเลยอีกว่า ขี่หลังอันนึงวะ
แน่อีหยัง
นี่ถอดรักตัวนี้ให้เขาเนี่ยไอ้ที่รักตัวนี้
<laughs> ปลาส่วนคุณกับพี่น้อง
หลังจองเกียร์เอาหลักไปเนี่ย
รักตัวนี้
ปลาส่วนคุณแล้วมันเสดือเถอะ
ไปเขา
เอาเด้อดีก่อนนึงเด้อเอาก่อนนี้ออกกันแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วนี่เอาออกเลย
ไปตีกินดังบ่เอาเดี๋ยว เอาเอาเอาอันนี้ออกไปจุดนี้แล้วไปติดนั่นนั่นเอาใส่กระสังไว้ไปติดนั่น
ตอนนี้มุดดินเลย
ปลาตัวนี้เห็นของเจเดนี่ก่อนเห็นปะ
เอาดิอะไรเนี่ยกระสังไว้ติด
ตอนนี้ มันยังอยู่ข้างในอยู่นะครับพี่น้องเด้อตัวใหญ่เฮาครับพี่น้องลุ้นเป็นกำลังใจช่วยกันครับเฮาสิสามารถเอาปลาใหญ่ขึ้นได้บ่ครับทีมงานน้ำลึกนี่ สิเป็นอย่างไรมื้อนี้
คนหวยกับคนหวยเลยนี่
แต่เฮียท่านได้ปิดโอ้
คนหวยเลยมันหลายเฮีย
ถอดรัก
อ้นเข้ามาที่ลูก
ฮะ อืม
เดี๋ยวสารตัวนี้
บุลังอ่อนเนี่ยเอาหลักออกก่อน
เอาไหม
อ่อนบ่อยากสิปิดกล่องแล้วพี่น้องครับ
เปิดไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยเปิดไปเรื่อย
บ่ฮู้ว่ามันสิจังหวะใด
เดี๋ยวมันมีจังหวะเลย
เออ
มันจะดึกขึ้น
นั่นเบิ้ล นั่นละ
คือน้ำมึงน้ำเนี่ย
อยู่อยู่เด้อบ่บ่ดึงเลยนี่
ร่างกันด้วย
เออน่ะโอ้สิบ่ดึงเลยเฮ้อยู่เอาดีกว่า
นี่สุปานี่บ่ดอกกับปีนเนาะ
เพิ่นสิมีผู้ลงไปอยู่ตีนผู้นึงครับให้มันเข้ามาเอาสิบ่ดึง เอ้บ่ดู
เกี่ยวเกี่ยว
ด่างกันนั่นดิมันสิเปิดบ่ พี่พี่พี่นี่นี่ไปพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าๆเด้อ
เดี๋ยว
สุดซูนอ่อนเหรอ
เอาเอาเอาตั้งไป
ที่มันเปิด
ฮะ
คือผมไปไหน
จะดึงดักที่มันเปิด
ไอ้ด้านเพนหนึ่งไอ้ด้านเพนหนึ่ง
เอานี่เอาด้านด่างพื้นนี่เข้าไปนะ
พูดพูดลอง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 เรื่องหัวอ้น
พอพอมันมาเบิ่งมาพอมาเป็นคนเบิ่งด่างพื้นนี่มาพอนี่เอากระลอนมา
นั่นเรื่องหัวอ้นน่ะนี่
เออพอลุงมันคือยังตามไม่ได้นี่
นี่มือผู้
บ่
ไอ้ด้านเพนอยู่ไหน
นี่ด่างเป็นข้างนอกนี่
เอาไปเนี่ย
ต้องได้สอนสองสันครับพี่น้องครับ
เอา
เอามา
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไหล
คือดังอันนี้ด้านนี้ตก
แม่นดู
ไถดังเลย
เอาถือไปสลอยเนี่ยเออสลอยไว้นะผืนหนึ่ง
นี่ตัวจับขาไว้
ตรงนี้สอนสองสั่นครับพี่น้องครับ
ไถแล้วก็เราใส่เนี่ย
เอา ต้องติดตามเป็นกำลังใจเรื่อยๆครับพี่น้องครับติดตาม
เอา เอาไปพูดตัวคุณ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานนั้นเรื่อยๆครับ
คือพุ่มแมลงมาไถตัวตีดัง
ตอนนี้บ่ท่านปิดเท่ากับบ่ท่านนั่นนั่น
ไปไทย
ปะไทยปะไทย
ไปไทยต้องมือพ่อจะจิตนะนั่นนะ
เออไปห่อไว้เลย หมุนน้ำห่อปลาครับพี่น้อง
ตบตีนนี่นี่
หมุนน้ำห่อหมุนน้ำห่อปลาไทย
เออตบตีนสุกตีนเข้าไปได้อยู่นี่
เออถูกพื้นนี่พื้นนี่ไหม
บ่อันมันตบ ถูกมันถูกมันกันเลย
แม่นบ่เอาสองพื้นบ่
เอา
นี่ครับพี่น้องครับรอต้องรอแค่ผืนนี้เขาเขาไปถึงก่อนนี่ผืนนี้ลุงครับนี่ผืนสีแดง เออพระลุงเดี๋ยวถือให้ผืนท่านนอกนี่
ไปละ เขาใส่เขานี่
อยู่ในห้องหมด
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องรอยังออกบ่ ท่านนอกบ่ เอียงคือขัน
นี่นี่
ไปไปเลยท่านนอกพื้นนอก
บ่ทั้งในละ
บ่ คือจังข้าวนอก
บ่มีเอาไปอยู่
ไว้อยู่ท่านนอกแล้วบ่
ออกบอกว่าออก
เนี่ย
ออกก็บอกว่าออก
ออก ออก
มันอยู่ในพื้นนี่แล้วบ่
เออ
ดันพื้นนี่เด้อนิด
สงสัย
เนาะเนาะเห็นคุ้มเล็กๆก็เนาะพื้นนี่แล้ว
หาเชือกเขาอีกมา
น่าจะออกไปถึงพื้นนี่แล้วครับพี่น้องครับไปไง
บ่ ใหญ่ใหญ่จะให้
เรียบร้อยครับพี่น้องครับตอนนี้ถึงแล้วเด้อ แต่ท่านได้ปิ้นแฮ
มันใส่มันจะแต่เศร้าเลยตัวนี้
ไปยัง กบ <laughs> ได้กบครับ
เศร้าเลยกบตัวนี้หมอติดกุ้มเสียวแต่กบตัวเดียว
ได้กบแล้วครับพี่น้องครับได้กบตัวหนึ่ง
เดี๋ยวแต่กบ
โลลูกโลลูกอยู่ในก่อนหยาเอาอันล่างแผ่นก่อนเด้อ
กุ้มแต่เสียวกบตัวเดียวแต่เศร้า
เอาจนไหนได้ตัวกบตัวนี้
น้ำพอบน
เดี๋ยวเอาไปท่านเห็นนะครับเดินไกลไปไหน
อุ้ย
โอ้ย
เกือบบ่ได้บ่
เป็นปนเป็น
เกือบบ่ได้ปนเอ้ารู้แล้วมันได้จังได ตอนนี้เขาได้กบมาตัวหนึ่งครับพี่น้องครับกบให้หยา
เอาขึ้นที่นั่ง
อยากจะได้กบตัวเดียวแต่เศร้า
อยากก็ได้กบตัวเดียวแต่เศร้า
โอ้เพียเนาะเพียโอ้เพียเนาะ
เอาไหนคือคนตัวละ
แผ่นแผ่นขาวแดงนั่นสารวงนั่นเอาเสียของเนี่ยครับ เรียกบ่มีข่าวอยู่ทั้งพี่
อ๋อ
เอากบ
นี่ครับพี่น้องครับเปิ้นสอนแหสองสันเด้อ
เนี่ย
อันนี้นี่อันนี้คือสันแรกครับนี่แต่นี่คือสันสองเขาที่เขาสอนกัน
พูดกับไอ้ก้อนหยาพุทตัว
ว่า มีปลาใหญ่ด้วย
เกี่ยวเรื่องเดียวนี่โมเมนต์
ด่างกับสองสัน
เดี๋ยวมันเสีย
อุ่นใจแล้วครับพี่น้องตอนนี้แคบแล้ว
จักมันอุ่นบ่ดอกมัน
<laughs> อุ่นบ่ดอก
เคยเห็นหมดดอกมอง ว่าอยู่ดัง
อันนั้นแล้วแต่มูเจ้าผู้อยู่ข้างในแต่ผู้อยู่ข้างในดอก
<laughs>
นี่นี่
มันมันมีขอนอยู่
เขาเขารัดไว้เลย
มันอยู่พื้นไหน
สู้หรือเปล่า
บ่ฮะ
มันอยู่ในพื้นพื้นไหน
โอ้ยมันอยู่นี่
แน่แสดงว่า
สองผืนเฮี้ยงกันหมด
โอ้
อยู่ผืนนอก
อันนี้เป็นปลาตะเพียนเลยครับพี่น้องครับต้นที่สองของเฮา
ปลาตะเพียนต้น
หักเงียงเลย
เช่นหน่อย
หักเงียงครึ่งเพิ่น
โอ้พื้นเนาะ
เออ
โอ้
เออผืนหนองแต่บางเท่าว่าอันนั้นกันแล้วกัน
โอ้ยกูเหลียวมีแห้งอยู่
เอาสั่งมาเป็นตัวที่สองครับปลาตะเพียนครับ
เนี่ยมันผมเนาะ ระวังเขียวหาย
ไหนป่ะ
บ่เห็น
สมพอมัน ไปบ่ได้เด้อ
ขนาดป้าขนาดคนจับเปิดทั้งนอกยังบ่ฮู้ปองออกเนาะ เอาไปเข้าไปหามึงเจ้าเอา เออนี่ตีแฟนมัน นี่
เออแขนตัวนี้มาบึง
หายไป
ตัวนี้ละพอ
ดัง อยู่
เออ
ตั้งต้นไม้
เอาถุงหัวไป
ไปดิยิบได้แล้วปะเอามาใส่ตั้งไหนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
ตัวสุดนี่ไปไหนเขาไปทางไหนหมดแล้วบ่
ไปกระสั่งไง
อ๋อ ไม่ใช่
ปีกระสั่งเด้อปีกระสั่งเอานะ โอเค
เบิ่ง
แล้วพอกระสั่งออกนอกเด้อ
ส่วนข้างในเนี่ยยิงนะ
เอาไปทางไป
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวโอนอัปเดตให้เบิ่งครับพี่น้องครับตอนนี้ปลาใหญ่เฮายังอยู่อยู่เด้อครับเด้อ
ไอ้รถถังนี่มัดหนักเลยไอ้รถถังนี่มัดหนัก
อ่าเฮายังดีใจอยู่ครับว่าเฮาปิดแหลงแล้วปลาใหญ่ยังอยู่ในแหอยู่ นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นเบิ่งครับ แต่
นี่แหละมันจะมึงได้ไง
บ่มีหม่องเอาหญ้าออกที่เฮาเปิดแหเอาหญ้าออก
ไอ้รถถังที่ไอ้รถถังไอ้คุณเอา
มันบาดเสียวในเด้ เพิ่นซูนว่าโตใหญ่เลยล่ะครับ ลมมาแล้วเด้อ
มากระซ้ำกับตุ่มแหปานนี้
ฝนก็สิตกครับพี่น้องครับตอนนี้ฝนก็สิตกลมมาแล้ว
กับตุ่มแหปานนี้แล้วบ่ยาก
เห็นเนาะ
กูจะสั่นแหสันด้างแล้วเขาหูบ่กินก็ได้
ห่วยอย่ามาสั่นเลย
พี่ครับทั้งข้างบนครับยังไง มืดเลย
แต่บ่กินอยู่เด้อเว้ย
ลมก็พัดมาแล้ว
แลกหมุนมา โอ้ยบ่ตกดอกตัวเบิ่งแป้นตัว
มันเลยไปแล้ว
ไอ้ลงไปหอดลงไประเบิดตัว
เฮ้ยบ่ลงทำมันเถอะนะตัวนั้น
ลงลงจะ ว่าแต่ว่านั่งนั่งนั่ง
เฮ้ยขะ
ว่าแต่ว่าตีนแหนั่น
เฮ้ยมันขะอยู่เพิ่นล่ะยังอยู่บ่ คือจะมาทางสีไหนแล้วทั้งเจ็ดเซตเลยเด้นี่
ตีนแหนั่น
แหนั่น
ทำไม่ได้อุ้ม
เออบ่จมเลย
ไอ้ซ้ำใด
ตีนแหนั่น
แห้งตัวนี้
ฮะซ้ำใดประมาณ
ปลาก็ดึงเครื่องมาสิล่ะ
เฮ้ โอ้ยปลาตะพีตัวนั้นแหละครับ
ตัวตัวเก่าเหรอ
แซลมอนตัวนั้นน่ะ
อ่ะ
ตัวเดียวบ่
ตัวเอาไอ้ตัวอุ่มตัวนี้ซ้ำใด
โอ้นายเดี๋ยวดู
บ่ใส่เฮเตออยู่ก็มันว่าตัวอุ่มฟังนี่แต่ตัวนั้นก็อยู่ฝั่งนั้นเป็นปลาตะเพียนตัวเก่าล่ะ
ออกตัวออก ต้นนี้เก่งแห เอาดึงเครื่องลงมาดิดึง ดึงแหมันขึ้น นี่ค่ะนี่ที่มันเก่งแฮง
โอเคครับแสดงว่ามีหลายตัวอยู่
เอาดึงไปดึงไปไป
เออก็ดึง
นี่ย่านอยู่ได้เนี่ยเออ
ดึงไป ดึงไปทางสัญญาณ
โอ้นี่สุดเลย โอเคครับพี่น้องครับเขามีตัวใหญ่ให้ได้ลุ้นหลายจังหวะอยู่ครับ
ของงามจากต้นเนี่ยแค่แน่นะเว้ย
วิธีเพิ่นตุ่มกันหน่อยเพิ่นชำนาญลงไปตุ่ม
ข้าเฮ็ดเมื่อย
ไปดึงไปเด้อ ตัวนี้ตึงละ
มันจะให้จะไฟฟ้าไป
ปลาขาวมาตั้มกับห้อง
บ่จะบ่จะได้ก็ปักมือเจ้าว่า
เห็นหยังตั้มบ่ได้
มันเป็นน้ำมันจับ
ป้าหน่อยก็บ่เห็นปานใดเนาะ
ฝนสิตกบ่ต้องกินข้าวดอกไปเฮียนเลย อาบน้ำไปเฮียนเลย ไป
แล้ว
ไปหาโจตัวนี่
โอ้โหเอาปลาตะเพียนอีกแล้ว
บ่เป็นโต๊ะเก่าๆหมอ
เนี่ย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 คือจังมุดจังสิ
วันที่เขาไปมูหัวเขาไปหยา
โอ้
ตัวเพี้ยน
ปลาตะเพียนอีกแล้วอ๋อ
บ่อย่างเขาไปสุดตัวนึงเด้
ตัวเดียว
บ่เขาว่าไปสุดตัวนึง ว่าไปสุดตัวนึง เพราะมันใหญ่มันหยาแห้งนะ
เหลือตัวยาวๆอ่อนนะที่อ่อนสุดนั่น
มันยาวๆหยา
อย่าบอกได้ว่าบ่อยู่
อยู่เขาก็ไปทางอื่นพออยู่
ปลาเหยาปลาเหยาอ่อนซูนปลาเหยาอยู่ตัวนึงครับ
พูดไปยาวกัน
ปลาหยังปลาเหงาปลาหยัง
ว่าเป็นปลาตะเพียน
บ่
โอ้ปลาสุก
อ่อนมัน
ปลาขอมั้ง
ปลาขาวดอก
ปลาขาวบ่มีดอกดง
บ่มีปะค่ะ
มันบ่เนาะปลา
เขาพอเขาเนี่ยมันมีมันเก็บยาวๆนะก็สิมาปลาเป็นยาวๆ
ตัวนิ่มๆเนอะ
ถ้าเฮาอยู่ในน้ำถ้ามันก็จะสั่นละปลาคอปลาหยัง
บ่มันเท้าอยู่มาเฮามันสะสานเลย เฮาก็สิสะกำมันเลยได้บางหั่น
เฮ็ดอิหยัง
ไอ้นี้เฮ็ดจังได
เอ็งที่เนี้ยก็ไปสิ
บ่ว่าแต่มีอันว่าแต่เอามันเอาติ เห็นนะเพิ่นจอนครับย่อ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 เขาให้มันสุดกันครับน้ำตีนมัน แต่ต้องเฮ็ดเดี๋ยวดีๆเนี่ยมันมันมักออกได้ เขาก็เห็นแต่ปลาตะเพียนครับตอนนี้
ว่าแล้วจมเลยเด้อ บ่
ปัดเพี้ยนสิ
ยังบ่ฮอดง่ายดอกตัวเก่าหั่นติ
อ่ะเห็นแต่กระน้ำพงๆ
ตัวกับตัวเดียวนี่มันเต้นขบไปขบมาอยู่ปลาตะเพียนน้อย
โอ้
ตัวใหญ่มันไปไส
โอ้
อืมนั่นล่ะ
โอ้นี่ปลาตะเพียนตัวนี้แหละนี่
ทางนั้นเป็นจังไดอยู่ใกล้แฮกคือบ่ฮู้ฮอด
ปลาตะเพียนมาทางพี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ยก็สู้กับไปอยู่เนาะหอดเลย คอยสู้กับไปอยู่
โอ้นี่ปลาตะเพียนอยู่สูงๆ
เออทางนี้ย่านอยู่เด้อแต่ว่าทางพุ่นมัน
เออเจ้าอยู่มาเคียง สู้กับไปทั้งเคียงไปละ
เนี่ยมุนแล้วบ่นี่
อืมบ่หมดซื่อๆดอก ก็จะได้ก็จะได้ มันจะถึงทาง
โอ้ยเกินมันเกินอยู่ด้วยแหไปยืนดังไปเลย
พุ่นละทั้งพุ่นละมันเก่งดึงลงไปไว้เลย อันนี้ดึงตูดแหลงให้เขาซื่อๆดอก
โอ้เพิ่นลงไปหมุดแล้วครับเพิ่นจะสูงว่ามีปลา
อยู่ขางย่าลงไปหาขางเชียง
โอ้
เออละเอาไอ้นี้
ปลาตะเพียนตัวเดียว
คุ้มลง
โอ้แต่พี่กูก็เลยบอก
เออ บ่เอาไว้เสร็จแล้ว
เพี้ยนหน่อยเอ้ยละ
โอ้นี่ตัวหนึ่งอยู่นี่เออ
จำนี่บ่เป็นหยังดอก
นี่ตัวตัวหนึ่งในอ่อนนี่
ไอ้มันอยู่ทั้งหยาละ
ตัวหนึ่งก็เป็นปลาตะเพียนเหมือนกัน
อู้นะคมไว้ไอ้นี่คมไว้
อยู่ขางย่านไปหาขางเชียง
นี่
เออ
ก่อนเนี่ยปลาตะเพียนตัวนึง
โอนจับหัวปลาตะเพียนครับนี่ตัวนี้ปลาตะเพียนตัวนึง
เออนั่นละคมคมไว้
โอ้โหนี่ตัวนึง
เออ
อยู่ลอยก็โตอยู่เลย
มันอยู่ทั้งหยาปล่อยเลยนะฮะ
เออไปเลยนี่
เออขันต้นหน่อยสนั่นมีรอยกว่าตู้กับสิเป็นหยัง
<laughs> ตอนนี้ปลาตะเพียนสอง นี่สรุปแล้วมัน
มีพอสองโตบ่
บ่น่าสิเห็นแต่ปลาตะเพียนนะครับพี่น้อง
ป้าอื่นคือบ่เห็นสู้
นั่นทีตรงนี้ปลาอื่น
ไปหัว
ฮะ
รูปหลังมือดู
ใหญ่อยู่ป่ะ
ไปหยัง
โอ้โอ้โอ้ปลาตะเพียนตัวโอ้สองตัวเลยตัวนี้
ไปหยังน่ะ ไปหยัง
สองโอ้สามพี่
อันนี้คุ้มใต้ไว้แน่นิกนิกใต้ไว้แน่อัน
นี่แต่ปลาตะเพียนครับพี่น้องครับ
เออ
ยามยามมันอยู่แฮน่ะ
บ่ดึงหยาไปทั้งฝุ่นน้ำมันดึงหยาไปทั้งฝุ่นน้ำ
เออมีแต่ฝูงปลาตะเพียน
ดึงไว้ก่อนให้พวกเราแ
นั่นละ
เอ้ย
หมาเคียงบดด้วย
เห็นไหม
พยายามคุ้ม
เพิ่นเอาขึ้นมาข้างบน
ลง
ดึงหยาขึ้นไป
จิต
เออ
แหแหเริ่มปั่นป่วนแล้วเดินนี่เสียไปทางไหน
ดึงหยาขึ้นไปไว้ ดึงหยาไปไว้
เออ
จะมันหอบได้มันถือเลยล่ะ
บ่นั่นละ ต้องเป็นจังได
มันบอกชีวิต กอยังกออีหยัง
บ่ได้เกาะ นี่ตั้งแต่ตีนแหอยู่พี่ได้เบิ่น
อยู่ใส่ยัง ดิ้นข่อยนี่นะ
คือเราอยู่ใกล้แต่ตก ก็ได้ละมั้ง
โอ้ย ตุ่มตุ่มใหญ่หมด
เนาะ
ไงบ่ส่งไปอีก
มันได้ลงบดเนาะ
ลวลว
มันรั่วเอาดิ
กอดกอดสองคนถึงบ่
หมุนหมุนเลยบ่
วิธีครับพี่นะ
เดี๋ยวไอ้เฝ้าเนี่ย
เอาให้
ยังบ่
หมุนบ่
สุดกันเลย
ยังบ่ทันง่ายเลย
เอาให้สุดเลย
บ่บ่หอดดอกบ่ทันหอด
เพิ่นว่าดินเพิ่นว่าดินดินมันมันเหลวครับพี่น้อง
กวดเอาหนักไปตุ่มตื่นนะ
มันหมุนลงมาเลยถอยออกไป
ครับแล้วมันก็ดันแหเขายากเพิ่นว่าจั่งซั้น
เอาดึงแหขึ้นไปนะ ดึงดึงหยาไหมอย่าว่าดึงแห
ดินมันเหลว
ดึงหยาขึ้นไป
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาอยู่แต่ว่าแห่งย่านตีนแหมันเลิก
บ่บ่เลิกบ่เลิก
มาตีสีมา
บ่เลิกดอกเออ
นี่ปลาตะเพียนหน่อยตัวนี้ขึ้น
ดึงไปตื่นเพราะอันตุ่มไม้เนี่ย
เอาเด้อเปลี่ยนทัพพุทธเด้อ
บ่แม่นไหน
เดี๋ยว
โอ้
ดิ้นหัว
เอาเบิ่ง
ไปทำกินไปได้นั่น
เอาอันนี้เพิ่นอยู่พี่
บ่มาติดอยู่พี่
นี่นี่เพิ่นอยู่ในอ่อนนี่ เพิ่นว่าสิเอา
เอา
แน่
เอาอีก
พอแล้วครับพอตะมึงดึงบ่เพิ่นสิจอมเพิ่นสิฮ้อ มันสิได้แล้วบ่
ทั้งคุณยังมาท่านหอบน้ำ
เราบ่ทันได้เพิ่นนะ
หมุนบ่
หมุนไปเลย
เดี๋ยวทั้งคุณให้เพิ่นเนี่ยนี่ก็เคลียร์พื้นที่ก่อน
โอ้ยสี่หาโตอยู่เว้ย
อืม เอาหมุนละได้เนี่ย
คนน่ะปลาตะเพียนหลายอยู่
หมุนละ
มันทำว่าจะทำ
ลงตัวลงเบิ่งที่สุด
เดี๋ยวลงเบิ่งบ่หมุน
หมุนแห้งพุด
หมุนแห้งบ่ติ
หมุนแห้งพุด
ต้องหมุนให้มันหัดครับ
เอาจิต
เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์ก่อน
หมุนรอบนึงละ
อ่ากระสั่ง
มาครับพี่น้องมาลองเบิ่งเพิ่นฮอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดกันลงกลุ่มใส่กันเป็นหยัง
เบิ่งเขาอุ้มบ่ได้
ยันยันยันบ่ถึงอ่ะนะ
หมออุ้มเรียกอะไร
ถึงแล้วมันหัดแล้ว
กอดได้กอดได้ฮะ
ถึง
ฮะ
เออ
นั่น
กอดได้กอดได้ เออ เดี๋ยวมันสีป้ามันออก
ต้นบุญได้มีลูกแขนเบิร์นถ่ายไป
เออนั่นตีลูกกันหมุนขึ้นลูกมันก็ลอยขึ้น
ตับแต่ปลาเพียรล้วนๆ
กอดใส่กันเนี่ย
พอลูกมันลอยขึ้นครับลูกแฮมันลอยขึ้น
ป้ามันสิออกในดอก
ไปเตรียมดึงมือเพิ่นโลด อยู่ตรงโคกเตรียมดึงมือเพิ่นโลดเพิ่นต้องบุญดอกเพิ่นสิไปคนเนาะ โอ้เออเออ
อืมเอาไหม
ปลาตะเพียนตัวเดียว
ตอนแม่เลย
กอดได้ไหม
หวบเขามาซอยแน่นิด
เออ มากินมากอดได้ไหม
เห็นแต่ปลาตะเพียนครับต้นนี้
ปลาตะเพียนตีตุบตุบอยู่ เป็นจะไหนหวบถึงบ่
ได้แล้วได้แล้ว
ตอน
ไอ้ลงเบิ่งตีมันหรอบ่
มาพี่มาพี่มาพี่
เบิ่งตีมันหรอบ่
เออ
เบิดบ่
มาพี่มาพี่มาพี่
กอดแล้วกอด
โอเคครับตอนนี้ฮอได้ครับเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่มาพี่ มานี่มานี่มานี่ ตำแห้งบ่เป็นยังไง
ต่อบ่เสียนะ
นี่นี่มามามา
บ่มีบ่มีต่อโอ้
นี่เขานี้เขานี้
อันนี้ก็จะเป็นปลาตะเพียนกันนะครับพี่น้องมองนี่
เขานี้
อ๋อ
เขานี้พาดพาดเพ่งอยู่นี่
ปลาตะเพียนหลาย
สามสี่หาตัวอยู่ที่นี่นะ
เออพาดพาด
จะได้จะมีปลาตะเพียนเนาะ
หนึ่ง
เออ
เอา
สามสาม
อยู่หันสามตัวแล้ว
นำ
อ๋อ
โอ้โอ้ต่อต่อต่อคนนี้ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แมนแมนมาเบิดบอติน
บอกว่าโอ้
เอา หนึ่งสอง
โอ้ตัวนี้ใหญ่ยังเว้ย
ยกขึ้นได้
ฮะไปยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตะเพียน
ตะเพียนใหญ่แห้ง
เอาไม่เป็นหยัง
ไอ้ซูนปลาตะเพียนตัวนี้เออสามัน
ไม่ไอ้ไร
เอาไปขับคุณบ่
ฮะ
ฮู้
ใครพูดก็มีกันเลย
บ่บ่เพราะบุญมันมีหมองขึ้นเลยเด้นั่น
มันก็อุ่นตัวใหญ่กันนี่
เออถอยไหม
มองขึ้นเลยกับใคร
อูนี่ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อูสาม
ขาต่อนะมันมีต่อ
อยู่นี่
เอาหำอุ้มตัวนี้มันเนาะ
ได้ด้วย
อูเดี๋ยวตัวนี้สามตัวนี่
เออท่านเอานี้
อันนี้ละคุยกับสมุนก็ไม่เป็นไรหรอก
พี่น้องมึงนี่
เอาติดเอาไม่
ให้ล็อกมันหน่อยบ่มึงจังได
เอาไม่ไปหามซอย
เออนี่ดิ
ฮะ
นี่ลองเอาเห็นไหมเขาดู
เพราะว่ามันจับบ่ถนัด
โอ้ตัวอุ่นจับหัวเปิดอุ่นมาเนียนขาวๆนี่ครับพี่น้องครับปลาตะเพียนนี่นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมัน
ที่ต้มมัน
อุ่นจับหางมันหน่อย
มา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 พื้นทางเนี้ยจะไปอย่าไป
มันมันจะเกาะพูดอะไรไม่ค้างพูดอะไร
อย่าไปเท่าคุณเฮีย
ซอยซอยมันจะได้
มาซอยมาซอย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิของต่อนี่นะขอยยันขอยยื่นก้มต่อไว้บ่เห็นมันก่อต้น
อู้ครับพี่น้องมีแต่ปลาตะเพียนอย่างเดียวเลยครับพี่น้องครับตอนนี้
หามหามไม่เอาลูกแหขึ้น
หาใหม่ใช่ได้
ต่อมันแหลมโพด
ใหม่มันหักเลย
เดี๋ยวไม่ตอนนี้เขาจับมือเขาไป
เดี๋ยว มันขึ้นไปก็
ดีบ่ดีบ่
จังมา
ดีบ่
เออ
เฮ็ดมันนี่ต้นนี้ขึ้น
หามอีกเลย
พลิกตรงไหนเลยครับพี่น้องครับนี่ มันสีออก
ต่อมันแหลมโพดนั่นนี่ก็มันเสีย
เอาขึ้นเอาจากขึ้นไปง่ายเนี่ย
เห็นไหมครับเอ๊ะ
เดี๋ยวเขาจะเอาขาคำไว้
มัน
เป็นไงครับนี่
อันนี้ได้ลูกแหได้นี่
เอาไม่ไป
โอ้โหตั้งแต่มีแต่ปลาตะเพียน มีแต่ปลาชนิดเดียวเลยครับพี่น้องครับ
เอออย่าอย่ากันดึงขึ้นไปเพราะมันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหยาผู้ขึ้น
มีแต่ปลาตะเพียนแบบตั้งแต่เต็มเลย
เอาออกแค่นั้นนั่น
อย่าเอาขึ้นให้ไรเอา
ฮะ
เอาลูกข้างน้ำไว้
ขึ้นไปน้ำ
เออผมกับปลาตะเพียนกระโดดเดี๋ยว
พืชพืชตีนเหียอย่าปรุงยก
ไอ้ หืม
ถ้าขึ้นไปพี่ใหญ่ไปจับตีนเหียออกขึ้นละข้างเอาหัวเขาคำเลย
นี่จะทำมันบ่
เอาหญ้าออกสิเบิดแล้วครับ
ป้ามันสิป้อมออกมาน้ำเหนียว
<coughs>
บ่จงไว้ทุ่นแหได้บ่
จงไว้ทั้งนั้นจงไว้จิตพ่อเลยจงไว้ทั้งนั้น
แหมันสองผืนครับพี่น้องครับมันก็เลยเฮ็ดยากแน่ อ่าผืนใดเป็นผืนใดแต่ขอดีของสองผืนก็คือว่ามันเอาอยู่เอาปลาอยู่นี่แหละ มาต้อง
อย่างมีปลาใหญ่
เออ
เลยซ่อนไว้สองผืน
เอาพ่อเลยเฮ้ยพ่อเลยพ่อพ่อเอาเอาไปซะเอาไปซะไป
เอาจับปากแหเบิ่ง จับปากแหเบิ่ง
อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ครับภาษีห่อกันไปพุ่นเด้อ
จับแผลตัวนี้ พ่อพ่อปล่อยพูดเลย
เอาคอยจับคอยจับขอเทละปากเทละปากเบิ่ง
มองรถพุ่น ต้องห่อดีๆเด้
เพราะว่ามันจะสิหูว่าอันนี้
เออ เป็นย้ายไปสู่ทางเลยเด้
กันไป
ท่านตัวจับมันตัว
ย้ายไปเลยงานเขาเลยเด้
กันไปหวก
เออครับเดี๋ยวเพิ่นสิเอาขึ้นไปปลดหมองรถเอาขึ้นไปพื้อออกหมองรถครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอยู่ อยู่ฝั่งนั้นครับเด้อเดี๋ยวลอยน้ำไปครับ